อืมน้ำมนต์อ่ะไปกรุงเทพแล้วอ่ะอย่าลืมกึดดอลพวกเราด้วยนะ
ไม่ลืมหรอก
น้ำมนต์พร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะเราไปแล้วนะ
บาย
บ๊ายบาย
ยังไม่ถึงกรุงเทพเลย คิดถึงแล้วอะ
แค่ทางเข้าก็เหนื่อยแล้วอะ
ไปแยกย้ายกันทำหน้าที่ของตัวเอง
เอาไปไหนกันอ่ะแล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราแคทกับเอลี่จะไปขุดปูส่วนลินจะไปเก็บผักน้ำมนต์ก็ไปกับลินนะโอเคเปล่า
เขานี่เหรอต้องขุดปูอ่ะ
ใช่
เออแล้วน้ำมนต์น่ะ กินแกงกับปูเป็นบอ
ก็เคยกินนะ แต่มันแบบ
โอ๊ยกินได้อยู่แล้วแหละเคี้ยวๆกลืนไปเดี๋ยวมันข้ามก่อนมามามา มามามา โอ๊ยโอ๊ยไม่กินข้าวเหรอวะกูเองมาออกออกไปฝั่งนู้น โอ๊ยโอ๊ยมันจะเจอแล้วว่ะ อุ๊ยแต่มันไม่จะหนีบมือเขาอะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ สวนผักอยู่ตรงนั้นเหรอลิน
ใช่ อยู่ข้างในนี่แหละ
มีปลาด้วยอ่ะ
โห ปลูกผักยังไงให้ได้สวยขนาดนี้เนี่ย ละออจะนับและ
สวยจริง
อู้ปาดขึ้นมาได้หลายแท้
จะไม่เยอะเลย
เอาเลยถ้าใส่หน่อยดิ
พี่ก็ล้างหลายรอบไงดินมันเยอะ
เฮ้ยขี้เกียจนะ
ไปมามา
อุ้ย ได้ยังมาเลยนี่
นี่ได้มาเยอะเลย
อู้หูมีผักกาดด้วย
โอ้ยมีผักกาดด้วยเหรอ
ใช่เขาก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
เลย
น้ำกระดิ่ง ล้างมาใส่มาอีกใส่มาอีก
อุ้ยได้ผักเยอะแยะเลย บอกแล้วผักที่สวนเราสวย
เดี๋ยวขอไปล้างรอนะ
โอเค
โทนหุงข้าวหอมแล้วเนี่ย
จริงเหรอหอมแก้มเราก็ได้นะ
มามามาเสร็จแล้วกินข้าวกินข้าว
ไม่ได้มากินข้าวกับใครแล้วมีความสุขแบบนี้นานแล้วอะ ตอนเราอยู่กรุงเทพอะ แล้วก็ได้แต่นั่งกินข้าวคนเดียวพอมานั่งกินด้วยกันแบบนี้ก็มีความสุขดีนะ
เออนี่ไงนี่เดี๋ยวต่อไปก็มากินข้าวกับพวกเราเนี่ยแหละ
อืม
ใช่ทุกที่ไม่ใช่จะมีระแวกระดามนะ มีแค่บ้านเราที่อร่อยสุดแล้ว
ก็คือแบบกับข้าวบ้านฉันในจานบ้านเธองี้ปะ
ใช่
อุ้ยเป๊ะเกิน แต่อร่อยที่สุดเลยนะบ้านเราอ่ะ
ใช่
สบายใจจัง
ท้องฟ้าหน้าหนาวนี่สวยเนาะ
จริง เออพวกเธอชอบท้องฟ้าแบบไหนกันเหรอ
ถ้าเขานะเขาอ่ะชอบท้องฟ้าที่แบบโปร่งๆอ่ะแบบไม่มีเมฆเลยเว้ยมันดูแบบ สวิงสว่างสว่างตาอะไรประมาณนี้ชอบ
แล้วเธอล่ะอิลี่
ส่วนเขาเหรอ เขาชอบท้องฟ้าสีชมพูอ่ะ เพราะว่าสาวหวานมันเหมาะกับอะไรสีชมพูอยู่แล้วอะเพราะเขาสาวหวานป้า
แต่ตอนเนี้ยท้องฟ้าสีส้มแล้ว เวลาผีตากพ่ออ้อมระวังจะโดนขโมยเธอก่อนละ
พูดอย่างนี้คือจะไล่เพื่อนกลับบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย
เปล่าก็แค่เป็นห่วงเฉย
โอ้ยดูความหาย
ถ้ากลับไปกรุงเทพแล้วหนูต้องกึดดอลที่นี่มากๆแน่ๆเลยค่ะ
กึดดอนเลยเหรอลูก
เทอมหน้าเรามากันอีกได้ไหมคะ
ไปเลย ปิดเทอมค่อยมา
แล้วเราทำระเบงกระดามกินที่นั่นได้ไหมคะ
จะหาปูที่ไหนลูกที่กรุงเทพแบบปูมันแพงนะ
งั้นทอดไข่เจียวกินกันสองคนก็ได้ค่ะ
ไปเลย